โทเค็นดิจิตอลอ่ะเป็นเรื่องใหม่ มากๆในตลาดของเมืองไทยนะคะแล้วก็อะไรที่มันใหม่เนี่ยสำหรับ Token X เองเนี่ยเรามองว่ามันมีเรียกว่าโอกาสในตลาดอีกเยอะเลยที่เราสามารถที่จะเรียกว่าช่วยกันสร้างสรรค์ผลงานนะคะจริงๆตุ๋ยมองว่ายิ่งคนที่มาช่วยกันร่วมสร้างเนี่ยตุ๋ยว่ามันจะทำให้เรียกว่า user หรือ investor เนี่ยเข้าใจกันได้มากขึ้นช่วยกันสื่อสารช่วยกัน เรียกว่าให้ความรู้นะคะตุ๋ยมองว่าณจุดเวลานี้เป็นเรื่องดีที่ทุกคนเนี่ยเหมือนกับมาร่วมกันสร้างเพราะว่าการสร้างอะไรใหม่มันไม่ง่ายอยู่แล้วนะคะคือถ้าไม่ว่าจะร่วมกันผลักดันในหลายๆมิติไม่ว่าจะการให้ความรู้นักลงทุนนะคะการร่วมกันช่วยกันดูว่า regulation อะไรที่เหมาะไม่เหมาะนะคะแล้วก็ร่วมกันคุยกับ counterparty ต่างๆในตลาดอะไรเงี้ยถือว่ามันก็เป็นคิดในแง่ดีมันเป็นเรื่องดี